เลยนะ เอาส่วนที่
เดี๋ยวหามุม
หามุมใด เอาแก่พุ่น แก่พุ่น แก่พุ่น
โอ้ย หมอสูตรก็บังซะ เอาไอ้ทอง เอาทอง ทอง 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 เอาทองไปให้เจ้าบ่าว เออ คือว่า เอาทองไปให้เจ้าบ่าว เอาเจ้าบ่าวสวมแหวน สวมแหวน สวมทองให้เนาะ
อ้าว ถ้าพ่อ ถ้าพ่อจะเอาไหม
สวม ใส่มันมือกล้อง เห็นบ่เลย สวมแหวนแล้วครับ เจ้าบ่าวสวมแหวนให้กับเจ้าสาวแล้ว มีสร้อยบ่บัดนี้ มีสร้อยก็สวมสร้อยก่อน โอ้ 3 บาท ทอง 3 บาทครับ ครับ รวมกันครับ รวมกันครับ รวมกันทั้งสร้อยทั้งแหวนครับ 3 บาท ครับ เอาเมื่อสวมสร้อยแล้ว พี่น้องครับ ให้เจ้าบ่าวเฮ็ดจั่งใดครับ โอ้ เอาพี่น้องอยากเห็นครับ เพื่อนฝูงมาด้วยก็อยากเห็นภาพที่สวยงามครับ เอา ขอให้เจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวสักนิดนึงเนาะ ครับ ขอเชิญครับ ครับ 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 ใจเย็นๆ เจ้าบ่าวว่าครับ นั่น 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 เอาละ ขอเชิญครับ ว่าอยากเห็นเจ้าสาว ถ้ารักจริงก็หอมหน่อย ว่าหอมเจ้าบ่าวนะครับ ครับ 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 อันนี้เป็นการสวมสร้อยสวมแหวนครับ ให้กับเจ้าสาว เป็นว่าได้รับไปแล้วครับ สร้อยและแหวน เจ้าสาวได้รับจากเจ้าบ่าว กับรัตนาครับ
จักริน
จักริน เป็นเจ้าบ่าวครับ ทีนี้ก็ขอเชิญแก่แขกทุกท่าน พี่น้องทุกท่านครับ เข้าสู่พิธีครับ เข้าสู่พิธีมงคล ช่วงนี้ก็จะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญครับ จุดธูปหิ้งพระ ไอ้จุดเทียนหิ้งพระให้นำเด้อ ครับ จุดช่วงนี้แหละ จุดเสร็จแล้วบอกครับ จะได้ทำพิธี
เอา เอา เอา
เอาคุณแม่บ่ ฝ้ายบ่ได้ มีบ่ ฝ้ายอะเป็นยาว สิ้นครับ มีบ่ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ครับ ก็ง่ายอยู่แต่ก็ถูกพิธีครับ
ครับ เป็นไงครับ แขกรับเชิญวันนี้
เรียบง่าย แต่ขั้นตอน
ครับ ดีใจครับ มาแสดงความมีแฮงนำเพิ่น
ตามพิธี
ถ่ายคลิปใหญ่มันถืกข่อยแล้วเด้อ ข่อยกลับบ้านไปข่อยจะบ่มีแนวแก้ตัวนะ
มาแสดงความมีแฮงครับ
เออ ครับ ครับ เอาบุญแอวเนาะ นี่แหละของม่วนนำกัน
ครับ
ยากเบิดบ้านแต่ว่าม่วนสองคนเด้
พนมมือขึ้นครับ พนมมือขึ้น
คิวของสัปเหร่อ
เอาเรียนบ่หัวกันไปพี่น้อง เอาหมอสูตรสิสูตรขวัญแล้ว
แล้วก็กราบลงครับ
เอาคารวะพาขวัญก่อนครับ
กราบลงครับ อันนี้กราบพ่อกราบแม่
ตายเลย
พระศรี คุณพระศรีรัตนตรัย
งานนี้ครับบ่ค่อยถนัดปานใดนะ
ต่อไป
แต่ว่าจับถูกหล่นใช่เลย
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง FC ขอบคุณหลายๆ ครับ สำบายดี